ไม่สงสารนายอินมัน้งเหรอวะเขาเหงา <_ an> เขาอยู่บ้านถ้ามึงมีแฟน <_ an> มึงมีเมีย <_ an> มึงมีลูก <_ an> เขาจะได้ไม่เหงาไงผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นพ่อคนได้ไหม ขอโทษนะโอเคไปเนี่ยเ,เ,ยเ,เยพราะเป็น,ยนอย่างนี้ไงยายหนูถึงไม่อยากมีลูกอะ่ะดูดิวันวันวุน่นวายเสียงดังยายึงอยู่คนเดียวไนงะขอโทษนะคะที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวแล้วก็เสียการเสียงานนะคะไม่เป็นไรเลยครับ ใครล่ะครับคุณวิสุทธิ์พ่อคุณ้ําแข็งพ่ออ่ะทให้หนูกลัวการมีครอบครัวกลัวการมีลูกแล้วหนูก็กลัวด้วว่าจะเจอผู้ชายเร็วๆที่จะทิ้งหนูไปวันไหนก็ไม่รู้อ่ะงั้นผมพูดตรงๆเลยนะครับผมเองก็เป็นคนตรงๆเหมือนกันคบกันนานๆเลยอ่ารวยรวยรวยอยากรวยเสียงหวยเสียงเบอร์กำลังใจที่ฉันนั้นชื่นใจ ุณไม่มีแฟนหรอครับกลับไปผมก็นอนเหนาอยีกคนเดียวคุณเองก็ไม่มีแฟนใช่ไหมครับถ้ามีฉันจะเรียกคุณมาทำไมแล้วเราลองเป็นแฟนกันดูไหมครับ นี่มุกจีบสาวคุณเหรอเฮ้ยมึงอยากมีลูกปะลูกอ่ะเนี่ยเแบบี้อ่ะน่ารักอ่ะ